นิทานเรื่องเจ้าหญิงกับดาวสีฟ้า ในดินแดนแห่งหนึ่งที่มีท้องฟ้าสีสดใสและดอกไม้ที่บานสะพรั่งมีเจ้าหญิงนามว่า ลูเซีย ที่อาศัยอยู่ในพระราชวังที่สวยงามเจ้าหญิงลูเซียเป็นคนใจดีและรักความสงบแต่เธอรู้สึกว่าในชีวิตขาดอะไรบางอย่างเธอเคยได้ยินตำนานจากแม่ของเธอเกี่ยวกับดาวสีฟ้า ซึ่งเป็นดาวที่มีพลังพิเศษที่จะทำให้ทุกคนที่ขอพรจากมันได้รับความสุขและความสงบในชีวิต วันหนึ่งเจ้าหญิงลูเซียตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาดาวสีฟ้า เพราะเธออยากให้ทุกคนในอาณาจักรมีความสุข และเธอเองก็ต้องการที่จะเติมเต็มชีวิตของตัวเองให้สมบูรณ์แบบขึ้น การเดินทางของเธอไม่ได้ง่ายดายเลย เพราะเธอต้องเดินผ่านป่าอันมืดมิดและข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกรากแต่เจ้าหญิงก็ไม่ยอมแพ้เธอได้รับความช่วยเหลือจากสัตว์ต่างๆ ที่เธอพบระหว่างทางทั้งนกฮูกผู้ฉลาดที่ให้คำแนะนำและกระรอกที่พาเธอข้ามแม่น้ำ เมื่อเธอมาถึงยอดเขาที่สูงที่สุดท้องฟ้าเริ่มมืดลง และดาวสีฟ้าก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเปล่งประกายเจิดจ้าเจ้าหญิงลูเซียเงยหน้าขึ้น และขอพรจากดาวสีฟ้าว่า ขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ และขอให้ตัวข้าพเจ้ามีความสุขในชีวิต ทันใดนั้นดาวสีฟ้าก็ส่งแสงลงมาและอบอุ่นร่างของเจ้าหญิงลูเซียรู้สึกถึงความสงบที่เติมเต็มหัวใจของเธอ และเมื่อเธอกลับไปที่อาณาจักรทุกคนก็เริ่มรู้สึกถึงความสุขและความสงบในชีวิตของพวกเขา เจ้าหญิงลูเซียเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราขอพรเท่านั้น แต่ยังมาจากการแบ่งปันความรักและความเมตตาให้กับผู้อื่น ข้อคิด ความสุขที่แท้จริงมักมาจากการช่วยเหลือและแบ่งปันความรักให้กับผู้อื่นค่ะ